เจ้าจมเจ้าจมแม่ สิไปไสสิไปไส
แม่เจ็บ
สิไปไส
แม่สิไปฮักเอาหลานสักคน
หลานเป็นหยัง
หลานลดลงหันตั้งแต่บุญบ้านน้ำเต่าอันที่ว่า บุญหมอลำซิ่งบ่แม่นบุญดอกข้าเจ้าเพิ่นมาลำมันแก้บน
รถล่มนี่บ่
เออมอเตอร์ไซค์นี่แหละมันบ่เป็นหยังดอกมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เออเอาห่วงมันหยังมาใส่ห่วงคน
เออ คนก็บ่ได้เป็นหยังหลาย
เจ็บหลายอยู่บ่ล่ะ เจ็บหลายอยู่บ่
แม่นบ่นาง เจี๊ยบเจ็บหลายอยู่บ่เจี๊ยบเอ้ยบ่ได้ไปเยี่ยมเลยบ่รู้จักเหตุการณ์ มีรูปให้เบิ่งอยู่ แม่บ่ได้ไปเบิ่งน้ำเขาหั่นนะ
เขาลงเขาโรงพยาบาลจักมือเลย
สี่มือบ่
เราแล้วสิไปเยี่ยมบ่เนี่ย
ไปเอามันมาเลยแหละ
เอามาบ้านเฮาเปีย
เออเพราะว่าบ่มีเงินเสียเขาแม่สิไปขึ้นใบสีพ่อเออเขาเอา
โอ้มันแพงบ่
สามหมื่นค่ะ
โอ้
ปฏิเหตุกับแม่ก็ยังสามหมื่นเนาะไปไปไป
แม่เพิ่นจะไปธุระเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นก็สินำไปเนาะพี่น้อง
เอาเข้าไปไว้ใน มันจังเพิ่นจังบ่หายสารวัตร
สวัสดีครับ
นี่ครับ
จังบ่หายเฮา
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไป ธุระเนาะพาน้องตังกับกับแม่จันลาครับ หลานเรา เพิ่นเอ่อเกิดอุบัติเหตุนะพี่น้องก็หลายมื้อแล้วละมื้อนี้เพิ่นไปอยู่สกลเนาะมื้อนี้
มื้อที่สามสี่มั้ง
เอ่อเพิ่นเลยมาให้ประเด็นพาไปเนาะมื้อนี้เฮาจะไปเด่นสกลไปเบิ่งเพิ่นไปหาเพิ่นมาบ้านบ่แม่
ครับ
แม่นไปเอาออกจากโรงพยาบาล
เพราะว่าค่ารักษามันแพงบ่
สามหมื่น
ค่า
แม่นอน
ค่ารักษามันแพงบ่นี้เฮา
อ่าคืนคืนเป็นคืนละพันนะครับมันเราก็บ่มีเงินค่าใช้จ่ายประมาณนี้เนาะ
มันคนจนคนทุกข์คนยากละเอียดนี่คนไร้ญาติขาดมิตร
วันนี้เฮาเลยสิไปหาป้าเนาะ
ก็เลยสิ
ครับ
ครับผม
ช่วยเหลือ
พ่อเด่นก็เลย
ละเอียดนี่ละช่วยเหลือ
เอ่อ ซอยนะครับว่าสิพาไปนะครับเนาะไปเฮ็ด เอามานะครับเพราะก็ทางบ้านสันนะครับออกออกไปเส้นเดียวตรงอย่างเดียวนะครับ
เราเห็นค่อยเทื่อแรกที่เข้าไปเคยเจอครับยังจื้อค่อยได้เลยเนาะ
สุปาตอดมาแนวนี่ค่ะสุปามา
โอ้ยมาตัวนี้เนาะ จอดจอด
แม่นบ่ล่ะสุปาตอดมาโลดแนวนี่ว่าสิบ่หึงดอก
มา
บักแม็กก็สิเอาเอามาอะไรก็ได้
มื้อนี้บรรยากาศดีแดดอ้ำซ้ำแม่นบ่
เตรียม บด หูตัวนี้มาใส่นี่
แม่น
บดตัวตัว
แดดบ่แห้งเนาะพี่น้อง
ว่ามันถึงแล้วนี่ บอกสิมาใส่
โอเคเฮาถ่ายหน่อยๆไปเรื่อยๆหน่อยๆ
ตัวใหญ่ขนาด
ครับผมตอนนี้ก็สิเข้าบ้านโพนงามนะครับเนาะ
นี่มันบอก
นี่เป็นทางลัดนะครับทางลัด จากดงมะกุ้มนะครับเนาะ
เราเคยเห็น
เป็นทางลัด ทางป่าแม่น
ไกล เฮาไปทางคันเฮาไปทางนี้มันไกลเนาะแม่นบ่ล่ะ
เท่า
แม่น
มาเจ้าเท่า
เฮาก็ต้องลัดมาทางนี้แต่ว่าทางนี้ก็ดีคือกันเพราะว่าเพิ่นเทลาดยางให้หมดแล้วนะ
ครับ ครับถ้ามาตอนกลางคืนนี่อาจสิเปลี่ยวๆจักหน่อยนะครับ
เดียวเลยล่ะบ่มีไฟ
เปลี่ยวอีหลีแต่ย้านนะครับอันนี้ก็เป็นวัดอีกวัด
อืม ทางลัดตรงไร่ตรงนาเนาะ
แม่น ควายพู้นนะ
ทางรถทางรถ
จะไม่ได้ไปง่าย
ครับ
มันบ่แดดนะ
<laughs>
มันบ่แดดมันก็เลยบรรยากาศดีจังเลย
เบิ่งนะครับหน้าไก่แสนไก่อยู่เลย ที่ดินก็หลายอีหลีอยู่นี่
ได้หากับเจ้า
<laughs>
ได้ลองเพลงฟังนะ
บ่มีอารมณ์
โอ้ยบ่มีอารมณ์แม่มื้อนี้พี่น้องบ่ได้ฟังเลย
เบิดเสียงแล้ว
หมดเสียงละจมไหล
คุณค่ะ
ว่านผู้ใดน่ะ
โอ้ยรู้เบิดแล้ว
ผู้ใดล่ะเจ้าคือรู้เพิ่น
อีแจ๋วบ้านผมงาม
เด้อแม่จะล่าว่าซั่นว่า เอฟ ซี เพิ่นเนาะ <laughs> เจ้าคือมานั่งกันเนี่ย
ถ้าอีเจี๊ยบ
ถ่ายหยัง
ไม่ไปซื้อถุงเท้า
เจ้าบ่ไปซื้อเหรอ
อืม
ไปหยังเจ้าได้ใส่ถุงเท้าบ่เนี่ย
อืม
ได้ใส่เบิ่งดูเบิ่งดูโอ้กระเป๋าใบนี้บ่ถิ่มบ่ปลาเห็นนะ
อืม
มักขนาด
นะมันจังบ่ขาด
เอามื้อนี้คือใส่กีบอันเดียวมื้อน่ะ
มันอยู่ที่ค้านแต่ง
ขาดบ่มื้อนี้คือมี
เพราะว่าสิได้เมียนเฮือนก็แต่งก็ได้อาบน้ำคือเก่า
คือมีมือขาดมื้อนี้ผมไปถืออีหยังน่ะไปถือแป้งบ่
เออ
โอ้ใส่ฮอดแป้งฮอดผม
มันอันนั้น มือมันลูบแบบนี้นะลูบน้ำมันก็เลยแบบเวลามันแห้ง
อืม ฟ้าวฟ้าวฟ้าวว่าไงคือว่าฟ้าว
อืมฟ้าว
ฟ้าวอันตอนนี้อะคุณแม่เพิ่นก็นั่งรอเพิ่นไปเอาเอกสารอยู่เอกสารเพิ่นสิไปอันไปหยังก็ไปไป
ไปฮับหลานโรงพยาบาลออกโรงพยาบาล
ไปรับลูกเพิ่นเนาะรับหลานโรงพยาบาลเพิ่นเลยมาเอาคุณแม่ไปนำคุณแม่ก็เป็นญาติผู้ใหญ่เพิ่นเนาะแม่นบ่แม่
โรงพยาบาล เออ
เป็นอิหยังกับเพิ่น
เป็นน้า
เป็นน้าบ่แสดงว่าแม่เพิ่นนี่เป็นเอื้อยบ่
แม่เพิ่นเป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยเจ้า
อืม
อ๋อก็ต้องดูแลกันเนาะพี่น้องกันบ่ถิ่มบ่ปากันเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
อ้าวอย่ายังคำข้างคืออยากปวดหายเลยเลย
ปวดแก้ว
ปวดแข้วโอ้ปวดจักมือละ
โอ้ยปวดมานี่ตั้งแต่มันหลอนมานี่ก็สองอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์ละโดนเตือบคุณแม่เพิ่นปวดแขวแล้วพี่น้องถอนก็ถอนบ่ได้ดอกความดันหลาย <laughs>
ไปบ้านอากาศนะครับเนาะ
พาพี่พาน้อง
อันโรงงานที่รู้อันค่อยรู้รู้จักมันน่ะมันเฮ็ดทุกอย่างเพื่อลูกมันกับเมียมันบ่เคยเฮ็ดเพื่อตัวเองเออบ่รู้ทอดคนอยู่ใกล้ชิด
อันนี้ก็ฮอดบ้านอากาศแล้วเนาะครับเนาะ
เดินทางฮอดอากาศแล้ว
น้อยฮะร้านค้าแล้วให้มันซื้ออันผ้าปิดปากแจกไปเด้อน้อยเด้อ
ครับครับกระดอกมา
มันต้องใส่ไปข้างนอกมันจังมั่นใจพวกนี้
เอาเสี่ยวกระจกขึ้นก่อนได้บ่
เลี้ยวไปทางโรงพยาบาลน่ะล่ะลูกเพราะว่ามันคนจน
จอดรถซื้อผ้าปิดปากนะครับ
ครับอ่าปิดจมูก
แม่น
เพราะว่าเขาโรงพยาบาลก็เสียมันต้องได้ใส่นะพี่น้องตลาดตะลี่สิเพราะว่าคนมันหลายคันอยู่บ้านนอกเฮาบ่ใส่ก็ได้
แม่น
อยู่บ้านนอกเฮาอยู่แต่เฮาเข้าไปในโรงพยาบาลเฮาต้องเฮาต้องใส่เพราะว่า
ส่วนรวม
ถ้าบ่ใส่มันก็สิผู้อื่นก็สิคิดนะผู้อื่นก็คิดคือเก่าว่าต้องใส่
เนาะ ตามระเบียบครับ
สิได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะ
รับ
ก็อุ่นใจจังไปกันนะสาว
มาแล้ว ค่ะได้ไปโรงพยาบาลนะครับเนาะ
ไปสถานีก่อน
สถานีก่อน
แต่ขี่รถบ่ได้เด้นี่ ต้องตั้งขี่รถแน่เราจากวิน เพราะว่า บ่ถนัด เลือดลมบ่ดีบ่
น้ำตาไหล
เพราะว่าเราเป็นคนวิน พี่น้องตอนนี้เพิ่นก็เอารถที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะมาให้ตำรวจเพิ่นเช็คเพิ่นสิถ่ายรูปเพิ่นไปเขาจังสิได้ใบอ่า ที่ว่าใบหยังก็หัวหน้าเพิ่นเดินใบหยังก็ที่ว่าเฮา
วัน ประจำวัน
เออเออบนบันทึกประจำวันไว้เนาะแจ้งความไว้บัดนี้เฮาจังสิเอาเอาคนไข้นี่ออกจากโรงพยาบาลได้นะพี่น้องขออนุญาตออกจากโรงพยาบาลได้มันประกอบกันหลายอย่างพี่น้องยากเพราะว่า มันเป็นอุบัติเหตุเนาะแต่ว่าบ่มีคู่กรณีนะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาอยู่สถานีตำรวจเนาะเพิ่นมาเช็ครถซะก่อนว่า คือว่าเพิ่น อยากเห็นเห็นรถที่ว่าที่ว่ามันพาลงพาหยังสินะพี่น้องครับ
ติดบัตรเป็นลง
ผู้พามาก็คือแม่จันลาเนาะเพิ่นมาเดินเรียงครับ
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่นอยู่สถานีตำรวจเพิ่นมาเดินเอาใบ
ค่ะ มาช่วยเนาะ
เออครับ แต่เพิ่นก็นั่งรอนั่งถ่าอยู่นี่เนาะอ่ายาย แต่ตอนนี้เพิ่นกำลังเดินเรียงอ่อนอิหยังกันกว่า
ครับ เพิ่นเพิ่นไปซื้อน้ำอยู่
เอ่อกำลังเดินเรียงเอาใบ ที่ว่าเฮาไปโรงพยาบาลเนาะพี่น้อง
ไปซื้อน้ำอยู่
ไปโรงพยาบาลล่ะพอเดินก็บ่รู้จักว่าใบอิหยังเนาะพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าเฮาจังสิเอาคนไข้ออกจากโรงพยาบาลได้จังซี่ประมาณนี้เนาะ
นั่นครับ
เนี่ยมันใหญ่เนาะ
คุณแม่มาหยังก่อนเนี่ยอ้อ
โอ้ยพาลูกพาหลานมาแจ้งความลดลงลดลูกมันลง
อืมมาเอาใบอิหยังก่อ
มาเอาใบ แจ้งความจากโรงพัก
ถ้าบ่มีใบอันนี้
มันออกออกโรงพยาบาลบ่ได้ครับต้องได้เสียเงินถ้าจะออกก็ต้องไปวางเงิน
เอา โอ้ถ้าต้องมีอันใบแจ้งความใบหยังไปให้ทางโรงพยาบาลเพิ่นเบิ่งนำจังสิ
แม่ต้องเฮ็ดไปตาม ค่ะ ต้องเฮ็ดไปตามกฎเกณฑ์บอกเขา
เอ่อจังสิเอาคนไข้ออกได้เนาะ
แม่น แล้วก็เฮาบ่มีเงินเฮาก็ต้องไปขอเรียกร้องจากเพิ่นจังได้มีใบอันนี้แล้วนะ
อืม ถือว่ายากบ่นี่แม่
ยากอยู่ได้ถ้าแม่นใบบ่ครบถ้าแม่นอิหยังบ่ครบ
เฮ็ดยาก เออเฮ็ดยากอยู่เนาะ
ยากของแม่นี่แม่ใส่หัวทันแม่ไปแจ้งภายในหันรถไปแม่
อ๋อ ครับ
ได้อยู่ความกำลังบอกเพิ่นเฮาบอกเพิ่นเบิดแล้วล่ะว่าให้เพิ่นช่วยเลย
อีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรถนี่ มันจะจั่งใด
ยังบ่ได้ถามว่าก็เอาไปนำแล้วเพิ่นแค่ถ่ายรูปไว้ซื่อๆรถของเจ้าของเนาะบ่แม่นมีคู่
อืม ถ่ายเพื่อหลักฐานเนาะ
โอ
อืมมันบ่มีคู่กรณีเนาะของเจ้าของลงเจ้าของเองเนาะบ่แม่นของคนอื่น
้
อืม
จังเพิ่นจังสิยึดไว้
โอ้ โอ้
เพิ่นเฮ็ดแค่ว่า
เพราะว่า
เออเฮ็ดไปตามธรรมเนียม
เพราะว่าเว้าง่ายๆคือว่าแม่จันลาได้พาหลานมาเนาะ
หลักฐาน
เพราะว่าหลานเขาบ่รู้เรื่องทางนี้เนาะ
แม่น
แม่จันลาเพิ่นเพิ่นรู้เรื่องเพิ่นก็เลยให้พาแม่จันลามาเพราะว่าแม่จันลาเพิ่นรอบรู้เรื่องหมู่นี้เนาะ
อืม ครับ
เรื่องกฎหมายบ่แม่
แม่น
เรื่องกฎหมายเราเพราะว่า เราเคย
ประสบการณ์
เดินเดินเดินทางเอ่อประสบการณ์เราหลายเดินทางเอ่อแปลว่าเราเคยสู่เรื่องที่ดินมาเนาะพี่น้องเนาะเราก็เลยรู้จักวิธีการเข้าหาตำหาเจ้าหานายเนาะก็เลยให้คุณแม่เพิ่นเป็นตัวตั้งตัวตีพามา
ครับ
ครับพี่น้องจังชมนำกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ